นายกเล็กเทศบาลตำบลงิ้วงาม จัดกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายผล ดามธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมด้วยนายสหวิทย์ อภิชัย วิศรุตกุล นายพยงค์ ยาเภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ นายประเดิมเดชายนบัญชา นายอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ พันเอกกิติ ด้วงแจ่ม รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า พันเอกเทพฤทธิ์ เรือนคำ รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า นายสุรพันธ์ เจริญทรัพย์ ผู้อำนวยการวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าร่วมในพิธี โดยมีร้อยตรีสวงนาพันธ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลงิ้วงาม พร้อมด้วยปลัดเทศบาลตำบลงิ้วงาม เจ้าหน้าที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชน จิตอาสา ชาวตำบลงิ้วงาม ให้การต้อนรับ ทางด้านร้อยตรีสวงนาพันธ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลงิ้วงาม เปิดเผยว่า การจัดงานในวันนี้ได้ร่วมกันทุกฝ่ายอาทิ ปกครอง ทหาร ตำรวจ และจิตอาสา ประชาชนเป็นหลัก และมีการสร้างฝายชะลอน้ำและฝายเก็บกักน้ำทำการเกษตรตลอดไป หลังจากนั้น ร้อยตรีสวงนาพันธ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลงิ้วงาม ได้นำคณะผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ รองผู้ว่าปลัดจังหวัด นายอำเภอ พร้อมด้วยหน่วยงานชลประทานโครงการเขื่อนทดน้ำผาจุก สื่อมวลชน ลงพื้นที่บ้านวังขอน ชมโครงการอ่างกักเก็บน้ำที่บ้านวังขอน เป็นอ่างที่ใช้กักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง ให้ชาวบ้านที่ได้มีการใช้น้ำทำการเกษตร ได้มีน้ำใช้ตลอดฤดูกาลครับ อเนกทำใจ ข่าวภาพ สามารถเมฆเจดี รายงาน